แตกอีก 54 ล้าน ลูกค้ากองสลากพลัสถูกรางวัลที่ 1 ชาวโคราชรับเต็มๆ 30 ล้าน แต่ต้องรอเงิน 7 วัน หลังจากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ออกรางวัลงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 66 โดยรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 297411 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 92 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 181 789 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 101 และ 664 เมื่อออกรางวัลเสร็จสิ้น มีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวังจากการออกรางวัลในงวดนี้ โดยเฉพาะผู้ที่ซื้อสลากกับกองสลากพลัสหลังจากนอทกองสลากพลัสโดน DSI แจ้ง 2 ข้อกล่าวหาและอายัดบัญชีก่อนประกาศยุติการขายสลากชั่วคราว ส่วนการจ่ายเงินรางวัลกับผู้ที่ถูกรางวัลกับกองสลากพลัส DSI และกองสลากพลัสจะร่วมกันทำงาน แต่ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ โดยจะสามารถโอนเงินให้ลูกค้าที่ถูกรางวัลได้ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 66 ล่าสุดเพจกองสลากพลัสโพสต์ลอตเตอรี่ของลูกค้าที่โชคดีถูกรางวัลที่ 1 ในงวดนี้ มีทั้งสิ้น 9 ใบ จำนวน 54 ล้านบาท แยกเป็นลูกค้าชาวโคราชถูกลอตเตอรี่ 5 ใบ เป็นเงิน 30 ล้าน ลูกค้าชาวอุตรดิตถ์ถูก 2 ใบเป็นเงิน 12 ล้านบาท ลูกค้าชาวประจวบคีรีขันธ์ 2 ใบ เป็นเงิน 12 ล้านบาท